พามาดูบรรยากาศวัดอรุณนะคะ สวยงามมากนักท่องเที่ยว เต็มเลย นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ วันนี้วันธรรมดานะคะดูนักท่องเที่ยว ใครอยากมาเที่ยววัดอรุณมาได้นะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะไม่คนไม่ค่อยเยอะหน่อย แต่คนก็เยอะนะ เข้ามาได้เลยนะคะไฮไลท์ที่วัดอรุณคือต้องลอดแท่นพระเจ้าตากนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ นี่คือวัดอรุณ วัดอรุณนะคะสวยงามมาก ถ้าเรามานะคะจากทางวัดพระแก้วก็ข้ามท่าเรือ ที่ท่าเตียนได้เลยนะคะมาวัดอรุณ เยอะมากค่ะต่างชาติเยอะมาก สวยงามมากนะคะ นี่นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเต็ม นักท่องเที่ยวเยอะมาก ขนาดวันธรรมดานะคะเนี่ยถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คงจะเยอะกว่านี้ นี่คือเจดีย์นะคะ เจดีย์วัดอรุณ นี่ค่ะคือนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเยอะมาก ตรงนี้คือวิหาร พระเจ้าตาก สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะอยู่ที่นี่ เยอะมากนะคะคนเยอะมาก นักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลอดแท่นพระเจ้าตากกัน ลอดแท่นพระเจ้าตากกัน ใครเข้ามาจุดไฮไลท์คือลอดแท่นพระเจ้าตากนะคะถ้า มาต้องมาให้ถึงนะคะ ตรงนี้นะคะตรงนี้ คือแท่นพระเจ้าตาก ถ้าใครเข้ามาก็คือต้องมาลอดตรงนี้นะคะลอดแท่นพระเจ้าตาก ตรงนี้นะคะ ถ้าใครมาก็คือต้องมาลอดแท่นพระเจ้าตากตรงนี้ ล้างอาถรรพ์หนุนดวง นี่นะคะที่เราจะต้องลอด ที่เราจะต้องลอด ถ้าเรามา เราก็ต้องมาไหว้ท่านตรงนี้นะคะ ไหว้องค์ท่านอยู่ตรงนี้ มาถึงก่อนก็คือไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะไหว้ตรงนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ ค่อยไปลอดแท่นพระเจ้าตาก ก็คือพาเราต้องมาไหว้พระก่อนนะคะสมเด็จพระเจ้าตากสิน ก็คือตรงนี้ สวยงามมาก สวยมาก ตรงนี้ก็มากราบไหว้พระตรงนี้นะคะ หลวงพ่อปู่รุ่งมงคล นี่ค่ะสวยงามมาก สวยงามมากนะคะใครเข้ามาแล้ว ต้องมานะคะ ต้องมาวัดอรุณให้ได้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นองค์หลวงพ่อ เดี๋ยวจะไปดูวิหารกันนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก เยอะมากนะคะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ คนเยอะมากนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะนักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่คือวัดอรุณนะคะนี่คือวัดอรุณ Amazing มากนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลเข้ามานะคะนักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลเข้ามา มาได้นะคะวัดอรุณนะแต่ถ้าใครมาแล้วต้องได้ลอดแท่นพระเจ้าตากนะคะ สวยงามมาก นะคะ นักท่องเที่ยวใส่ชุดไทยถ่ายรูปกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลอดแท่นพระเจ้าตากกันนะคะ เดี๋ยวจะพาลอดแท่นพระเจ้าตากกันค่ะ นี่นะคะชนะศึก สวยงามมากนะคะ นี่คือองค์ท่าน พระประธานสมเด็จพระเจ้าตากสิน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลอดแท่นพระเจ้าตากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลอดแท่นพระเจ้าตากกัน เพื่อล้างอาถรรพ์หนุนดวงหนุนบารมี นี่นะคะ ลอดไปก็จะถึงตรงนู้นประมาณ3รอบ ประมาณ3รอบนะคะ ใครสนใจมาได้เลยนะคะ